แน่นอนสวยอยู่แล้ว
ตาจริงๆโหลด
มันดุกับพี่คิมจังวะ มันเอาพี่คิมตายแน่
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนบน
ผมไม่มีตัน แต่ยิงแรงแต่ยิงแรงยิงแรงมากยิงแรงมาก
เออสู้ สู้ สู้
เออ แค่ผมก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะผม วันนี้ก็ผมนนเน่นะครับ <laughs> มันจะเอาอีกแล้วมันเอาอีกแล้ว อันนี้กับพิโร่มาดอมอาร์มนะทุกคนเดี๋ยวมันจะตายจะตายจะตาย
หิวเหลือเกิน
อันนี้มันไล่สุดว่ะเฮ้ย แอปเปิลประทังชีวิต
เฮ้ยสุดยอดที่มาที่มาได้ส่อง
อ้าว อ้าว อ้าวอ้าว สุดยอดเลย
ย้อนเลย
หิวกูไหมหิวกูไหมน้องหิวกูไหม
เขาหิวไงเขาหิวแบบเป้าหมายมีไว้พุ่งชน โอ้โหนี่ <laughs> แค่เริ่มแม่งก็คิวกันเดือดแล้วอ่ะ
เนี่ย
นี่เล่นออฟอาร์มตีเร็วดีกว่าตัวมันตีเร็วไปแล้วเราจะให้เร็วกว่านั้น คริโตะร่างปืนพูดแล้วปะเร็วต้องเร็วกว่านี้ไม่มีใช่ไหม อ้าวกัดไม้กูไม่ได้ซื้อกัดไม้มาแล้ววะ ที่ว่าซื้อกัดไม้มาด้วยนะ อ้าวเสาปิดตัวเอง
อาบอ๋อซีเดียว
นี่ผมเน้นปืนเลยนะคนเราเน้นปืนเลยแบบให้แรงๆยิงแรงๆไปเลย แล้วก็หนึ่งผมอาจจะเอาไว้แค่เวลเดียวแล้วก็เน้นน้ำกรดดีกว่าน้ำกรดเป็นกายภาพอะ ลบเกาะ
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนบน
ใจเย็นใจเย็นพี่คิมใจเย็นใจเย็นนี่ก็เปรี้ยวจังเลย
ขึ้นรถดี อุ้ย
ยิงเสามันเสากี่บาทวะ50 บาทเลย เอา ตายนั่นน่ะเอาอย่างนี้จบครับ เฮ้ยเอาโซแท็บพี่คิมโอเค สวยพี่คิมเก็บเรียบ อ้าว กูว่า
มาทางนี้ดิวิ่งไปไหนอะ
ผู้คนบอกว่าผมซื้อกัดไม้มาแล้วนะ
ไปดันปะ
คนเห็นเหมือนผมไหม
They tagging one of our buildings.
กัดไม้กูมันไปไหนวะ เมื่อกี้กูกดแล้วนะโอเคกัดไม้อยู่ในนี้นะเดี๋ยวกูจะลองดูดิ
วาร์ปได้ไม่คุ้มเลย
มันนกก็ไม่มาส่งให้หรือไงว่ากัดไม้กูเนี่ย นกแดกเองอ่ะ ตอนนี้มีกัดไม้กับมานานะโอเค อ่ะตอนนี้กัดไม้กับมานากำลังมาส่ง
ถอยไป
นึกว่าเซิร์ฟมีปัญหาว่าแม่งนกเลยเอากัดไม้กูไปแดก ไอ้ที่แต่พอโฟกัสแล้วแม่งเข้าอ่ะ แต่ว่ากูก็ตอนนั้นกูก็ซื้อนะ ปกติพี่คิมเล่นเอามาบอกไงเอาของไงพี่
พี่เหรอถ้าเป็น
มึงทำ
ใช่
พี่เล่นก็
เหี้ยอะไรมึงเนี่ยเฮ้ย
มันใส่ฟ้า
อะไรนะ สายฟ้า
เปิร์ก
เปิร์ก
ไม่ก็เจาะเกาะ
อ๋อ
วิงโบแยกลาก
ต้องออกสายฟ้าด้วยใช่ไหม
วิงโบแยกลากใหญ่
จัดไป อันนั้นมันสายปกติอะดิ
ก๊อตเลยอ่ะจริง
มันปกติไงอันนั้นอะ
มึงหวาดอีกแล้วนะ ไอ้เหี้ยหวาดทุกจุดเลย
เราจะปกติได้ไงวะ
ถ้าไม่ปกติสำหรับพี่ก็ hard berserk มาเจอกัน
hard อีกแล้ว
คนเรามันต้องมีใจ
มีใจเอ้ยได้พี่ได้อย่างเงี้ย
ดิ
They tagging one of our buildings. Still survive. Oh,
มาปิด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 
ไล่สุดไล่สุด ไม่ตาย แต่ลงผม ตัวที่ผมตี power supply พี่คิมตีมันตีมันทีเดียว
Serial killer.
เขาลุมพี่
ตายพี่คิมตาย
ตายจริงดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรอดว่ะเฮ้ยเฮ้ยรอดว่ะ สุดยอดเลย
They tagging one of our buildings.
ยอดเลย
เอาว่ะสู้ด้วยว่ะนี่รู้ว่าน้องชายเดินมานี่ไอ้ปอวิ่งมาเท่ๆปืนทีเดียวพอ
เราเห็นกันอยู่ใช่ไหมปอนเรารู้ว่าใครมา
ไฮโลเวล9อ่ะไฮโลมาวะไฮโลมาแก๊งว่ะปอมึงยังมีมานาอยู่ปะเออซุ่มไว้ซุ่มไว้ เฮ้ยมันกลับว่ะ
รูนเฮดมั่งเหี้ยอะไรมั่งไอ้สัตว์
พาแหลกไปไหนไปวะ
คิดวิ่งไปโดดได้ปะ
ต้องตามกูว่าเดี๋ยวไพโลอาจจะอ้อมมาเว้ยอ้อมมาเอากูเปล่าอ๋อไม่มาไม่มา
ไอ้เหี้ย ได้ไปนู่นละ
นนนน
ต้องเรียกปอน สวย จับพาแหลกต้องไอปอนก่อนไอปอนในนี่กว่าจับยูว่ะ
The Hellborn straight up erased the Legion Tower, yo.
ดันกลางดันกลางกลางกลางที่อะไรดันล่าง ดันล่างให้เพื่อน
They tagging one of our buildings.
อยากทำเหี้ยอะไรก็ทำไปไอ้สัตว์ไพโล
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนบน
เอาของนี้พี่ขีไม่ปลื้มไหมเนี่ย
อะไรนะ
แล้วออกของนี้พี่ขีไม่ปลื้ม
บ้า นี่ขจัดไป 3แล้วเหรอ
ออกเหรอ
ออกมาแล้ว
The Legion straight up erased the Hellborn Tower, yo.
ปกติ Berserk
จะเลยมาบนเลย
อ๋อปกติใช่ไหมปกติใช่ไหม มีวาร์ปอยู่ยังไงเดี๋ยวไป เราต้องแบบว่าถ้าแซนลงแล้วคือแบบยืนยิงแลกแซนเลยไม่หนี
อาจต้องเล่นบอท
เฮ้ย
รอเพื่อใช้
แค่ไปคิมขี่
เริ่มมีกลิ่นแล้ว
ตอน
ก็ไม่ทัน
นะ
นี้ตัวจริง
ฮะ
ตามได้ปะตามได้ปะ
เล่นบนดีกว่า ตายแล้วนะกูมาไหมวะเนี่ย อ่ะน้ำกรดไปสักหน่อย
Back to back, y'all.
นี่โดนน้ำกรดกูตาย
Ain't no burner here, kids.
สุดยอดจริงว่ะ
เหี้ยใช้
สายน้ำกรดนี่มันสุดยอดจริง
กูชอบจัดเลย ได้ตันหนีกูยืนรอได้ตันหนี
อะไรอะไรเรีย
ไม่ตันสวนเออ ไอ้เหี้ยตันสไลด์หนีไอ้สัตว์หนีสกิลหนึ่งไอ้เหี้ยบูดู อย่างชอบเลย
มันจะเอาแล้วปะวะ
กูกำลังจะไป
กูเป็นคนอ้อมเหมือนกันละอ้อมขวาแล้ว นี่ไงพาราแลกมา
นี่ก็เปรี้ยวจัด
ตัวนี้เขา <laughs> คนนี้เขาสายเปรี้ยวอยู่แล้ว
เอาไปตันนะ
ขี่พี่
Ultimate Art.
อ๋อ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 
โชคดี
ซึมซับ damage ได้ปะ โหสุดยอด
นะ
ไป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  ไฮโลอ่ะ
แหมมันจะหอมฉุย
ไม่ถึงเว้ย ไปดิเพื่อนไปดิไปดิ
พี่บอกตรงๆนี่มันทางของพี่
เรียบร้อย
ตกด้วยประเด็นอ่ะ
เด็กๆไปน้อง
ที่แรกอยากได้ไพโลแต่ไม่ถึง ไปไม่ถึงฝัน เจาะเวท เรียบร้อยชิงทั้งวัน
เออเหี้ยชิ่งกูอีกเรียบร้อย
Tagging one of our buildings.
แต่เว้ยมันแรงมากเลยวะต้องมี BKB เว้ยเกมนี้ เฮ้ยเมดโดดใส่วะ
They tagging one of our buildings.
สวยพี่
ขาด
กำแพง ไอ้เฮียตันไม่ออก อ๋อ
ไม่ถึงอะ
ลืมไปเตะกูวิ่งเดียวไอ้สัตว์กูไปลงทำเหี้ยอะไรสองเนี่ย
เดี๋ยวผมจะออกไอ้วิงโบเล็กเนี่ยคนก่อนเป็นวิงโบนะมันจะเพิ่มมันมีเพิ่มระยะอยู่100ก็ดีอะได้ตีเร็วได้อะไรด้วย เหมาะกับเราดิ ยืนยิง ไกลๆรักษาระยะ
The Legion straight up erased the Hellborn Tower, yo.
เฮ้ยมันรอดนะนะ ปืน ติดโล่ เฮ้ยเฮียวูดูโคเด็ก
แบบเนี้ย กูจะแทงให้มิดเลย
อย่างนี้มันเจ็บปวด เจ็บปวดแบบเจ็บปวดจนตายอ่ะตายแน่ๆอ่ะ
พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น เด็กๆไปน้อง
สวยพี่คิม
จ้าเอ
เอ้า
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยเกือบตาย
Back to back, they tagging one of our buildings.
ดูเลือกก่อนดูเลือกก่อน
เบี้ยงเลยไอ้เหี้ย
มันเท่าไหร่นะ1,900โอเคได้แล้ว
The Legion straight up erased the Hellborn Tower, yo.
พิมพ์ได้หาฟ้ายังอ๋อนึกว่าได้แล้ว
ยัง
มันเพิ่มไกลขนาดไหนวะ101กูก็ไม่รู้ว่า101นี่ประมาณไหนวะ ลองตีคลิปดิ
มันเพิ่ม skill 3อยู่แล้ว
ก็ นิดนึง แต่มี stat ดีอยู่อะ บวก AGI บวก damage บวกตีเร็ว มันยังไม่ blink ใช่ไหมไอ้เคีย blink ละ
ล่างโดน
ไม่ทันเลยตายก่อนวะ เฮ้ยถึกโอ้โหมันปิดหน้ากากเหรอ กูลังมา
ไม่ได้
ไม่ถึงอ่ะ นิดเดียวอ่ะ นิดเดียวนิดเดียว
เออ Berserk วิ่งตามเร็วตามตาม
ไม่ถึงไม่ถึงมันไม่ถึงไง
ตามกูตาม
เฮ้ยปอนถึงปอนถึงปอนถึง เฮ้ยชิ่งชิ่งนับร้อยทั้งวัน เราคิดว่าไม่ทันแล้วไง <laughs> ดีบอลมีบิง
พี่ออกปิงได้ปะ
พี่จะออกบิงอะ
ไปออกปิงไปตีมัน
แต่ตอนนี้ผมค้าง
ทีละครั้ง
พี่ลาฟ้าก่อนพี่
They tagging one of our buildings.
ลาฟ้ามาปุ๊บนี่ออฟอาร์จะแบบก๊อตเลยอะ
ก็อตเซเว่น
ทำไมต้องก๊อตเซเว่นด้วยวะ กูจะเล่นก๊อตอุซบพี่คิมกูก็ไม่รู้อีก
The Hellborn straight up erased the Legion Tower, yo.
วัดจักรพันธ์
<laughs> ร้องเพลงอะไรนะ
ระวัง
ไก่จ้า
เหรอวะ
ไม่ใช่แล้ว
<laughs> ใช่เหรอวะ
บ้านพี่ขาดคนหุงข้าว
เหรอวะ
เออ
มีปืนนะ
นี่เราดันยาวเลยใช่ไหมกะอยู่ยาว
The Legion straight up erased the Hellborn Tower, yo.
เฮ้ยเฮ้ยปอนเข้าแล้ว
ไอ้เหี้ยตามไม่โดน
น้ำกดไปแล้วไอ้เหี้ยมันชิ่งอยู่
ให้ ตอนขายขำอ่ะตอนขายขำเหรอ
<laughs> ตาเขไอ้เหี้ย
ตาย
สะพายมา
อันนี้มันตามไม่โดนเฮ้ยมันวินวอล์กอะซัฟไฟ
วินวอล์กมา วอล์กมา
สโมกอะ
บอกว่าวินวอล์กมา
เอาเชี่ยมาหมดเลยวะ
อย่าฆ่ามัน
น่ากลัวจังเลย
มีคาถาฟ้าแล้วเนี่ยบวกอีกตัวอะไรอ่ะ
หินมันมานาพอใช้ยัง กลัวหน่อยพี่ยังไม่มี BKB ขอ BKB งานได้ปะ
ออกทำไม BKB ระดับนี้ต้อง damage 1,800,000
ชุดเดียวเนี่ยไม่มีเนี่ยเลือด1,100นะ ไม่ต้องถึงตัวอื่นเลยไพโล
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนบน
ชุดเดียวพอ ไม่ต้องใช้สตันด้วยสกิลหนึ่งอันตีตายเลย
น้ำหยองอ่ะ
เขามีเวทเติมอีกมีแซนเก็บงานอีกอะ มันเข้าของเหรอ เดี๋ยวขอเอาคลิปกลางก่อนแป๊บนึง
รอดู
บอกเมย์ก่อนว่าขอ
เหี้ยหลุดบอลในสัตว์โรบอลยังไม่มีใครตัดเลย
ระวัง
กำลังจะได้ของดีอะ ไอเทมหยุดโลก
นะวิงบอล
มึงรู้ได้ไงวะ
อ่ะ
ก็นนท์บอกว่านนท์จะออก
ไม่ใช่หรอกพูดไปงั้นแหละ มันไม่ใช่วิงโบหรอก บ้าแล้วออกวิงโบตอนนี้เลยอะ
จะออกไอ้ลิงโบ
ใครจะออกวิงโบตอนนี้กันเดี๋ยวออกแน่แหละแต่เดี๋ยวก่อน มันยังไม่ถึงเวลาอันเป็นมงคล
They tagging one of our buildings.
ไฮเปอร์เหรอ
มันต้องงั้นอยู่แล้ว มาแล้วสายฟ้าสีแดงของข้า แซมมีเปิร์กไฮโลมีบิงไอ้นั่นม
เอามันเข้าคลิปเนี่ยมันเข้าคลิปเนี่ย
ี โคเด็กไอ้นั่นวอล์ก อีกชิ้นก็ต้อง BKB แหละ
เอ้ย เบิร์ดไม่ตายเฮียไฮโลอ่ะ
มันจะเบิร์ดมึงเนี่ยแหละ
เอา ตัวกลางนะ
เอามาเห็นกูมาเห็นกูมาเห็นกูมันเลยจะเอาไง
ตัวกลางนะ เห็นเมดได้เฮีย
ไม่แม็กดาวไว้วะ
มันเห็นเมด
เฮ้ยเจอ
นั่นไง
ชิบหายแล้ววาด
โคตรโหดเลยเช็ดแค่ขนาดเปเล่ยังต้องกดไลค์
กูมาพี่คิมตกพี่คิมตก
ว่าเลย
ขึ้นเลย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 
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ปลอม
ไอ้
ตกใจ
ปลอมปลอม
เหี้ย เมื่อกี้มันมีพาราแลกอยู่อะ
เอ้ยตัวอะไรนั่น
หาแบ็คคิงอะ
ไอ้เหี้ยจะไปโซโล่เมดไอ้เหี้ยเมดมีเหี้ยอะไรนะไอ้สัตว์โดดติดกดสามมีโล่กันเวท
ก็
ใช่ป่าวะ
มันต้องลุมแล้วเมดเนี่ยเมดคือต้องลุมไปฆ่าแซนดีกว่าไหมวะ
ไม่ได้ซื้อมา
ไม่มีเห็ดเลยเฮีย
We are one.
ด้านล่างต่อ
ระวัง
เฮ้ยตัวจริงอยู่ด้วยนะ เข้าป่าไปแล้ว
ใช่ปะตันโดด
เฮ้ยโดน
เฮ้ยเจอเจอเจอ
นั่น
นี่เนี่ยเม็ดหนึ่งเพื่อนได้
We are one.
มันโดนตั้งแต่กูตันอะไรไอ้เหี้ย
ก็คิดว่าจะว้าไปแล้วแต่อยู่มันก็บาซายมามีหวาดหน้าป้อมป่ะวะน่าจะไม่มีแค่ลองเช็คดู
They tagging one of our buildings.
ซับไฟมันมีวอล์กว่ะ
The Hellborn straight up erased the Legion Tower, yo.
แต่ผมก็ใกล้จะได้ BKB แล้วเหมือนกัน
ขอรู้
มันมีที่ไหนในสัตว์
They tagging one of our buildings.
ขอเห็น
We are one.
They tagging one of our
มันนอนล่าง กันวะ
นอนล่าง
buildings.
วาร์ปไม่มีอ่ะ20 วิ ทาราก็จ่อเวทว่ะ
วิ่งไปไหมล่ะ
กูไม่มีเห็ดนะมันถ้ากูไปเดินตรงนั้นกับมึงกูก็ตาย10
เดี๋ยวไม่งั้นแตกนะ
วิอ่ะ
The Hellborn straight up erased the Legion Tower, yo.
คิดว่ามันจะมาบนไหมพี่คิม ยังอยู่
We
เอาวะบอลกูวาร์ป ลงอ่ะเปิดโอ้โหเฮียไม่ได้
are one.
ได้ไหม โอ้โหเฮ้ยไม่โดนไม่โดน เพื่อนสวย
I'm coming up.
อ้าวเฮียตีน้ำกรดกูตาย แล้วถ้าเนี่ยพี่คิมถ้าโดนอันติซับไฟอย่างเงี้ยแต่พี่คิมขี่ผมอยู่พี่คิมโดนด้วยไหม ว่าโดนด้วยโดนของจริงเลยเนี่ยข้างนอกก็แข็ง
เออ ข้างนอกแข่งไปด้วยไอ้เหี้ย เงียบไปเลย
ยังแข็งอยู่ด้วย
เออ โนคำตอบ
We are one.
ตามเลย
End to end, baby.
กูกำลังวิ่งอ่ะ
Ultimate art.
มาปืนมึงกับปืนกูใครไวกว่ากันกูดู
All city back, y'all. We're on a roll, crew.
อะไรเกิดไปรอ
We are one.
แล้วเขาก็ยังแข็งอยู่อ่ะบอล เขาก็ยังแข็งอยู่อ่ะ
Ha ha! Top to bottom.
ดูดิเขายัง แข็งอยู่เลยป่ะ
The Legion straight up erase the Hellborn Tower, yo.
เออ ไอ้เหี้ย แข็งนานจัดเลย เอ๊ะซัพพลายตอนนี้แม่งอันตีแข็งนานจัดเลยมึงอะ
เออแข็งนานจัดให้พี่คิดซัฟไฟอันติมันแข็งนานใช่ไหม
ฮะเรียบร้อยไอ้เหี้ย
เนี่ยยังแข็งอยู่เลยบอล
เออต้องหาน้ำร้อนไปราดละ
We
บ้านพี่คิวอยู่ไหนวะ
are one.
มี BKB อ่ะมึงรอซ้อมกูนะรอซ้อมกูว่าเขาเงียบแล้วเขาเงียบยาวแล้วเขาไม่พูดแล้ว
พี่คิมส่งโลมาดิ เออเราซ้อนเหี้ยอะไรเกิดเราไล่สัตว์
ก็กูมี BKB ไง
กูรอมันข้าวเต็มสูบเลยนะ
รอแค่ขัดอ่ะขัดตันได้ตัวสองตัวพอแล้ว จะพี่คิมจะตกวะให้พี่คิมตกวะ แล้วเขาอยู่ไหมเนี่ย
ไม่รู้ฝนตก
ไปอยู่เอาชิบหายกูกด
We are one.
ผมก็พูด
กูปิดไมค์แล้วกูก็พูดอยู่คนเดียว
ก็เรียกอยู่ ผมก็คิดว่าเออเห็นว่าซัพพลายแข็งยาว
Wow, stop this.
เรียบร้อย
Oh, you pissed.
ก็ว่าซัพพลายแข็งไอ้ซัพพลายแข็งยาวเลยวะ
กูก็ว่ากูพูดแล้วนะแล้วไม่ทำไมเขายังบอกกูแข่งกันอีกวะ
BKB แล้วต้องใช้ให้คุ้ม
Blockbuster, yo. Back to
อะไรวะ
ฮัลโหลอันเตะ
back, y'all. This is my turf, you end to end, baby.
We are one.
ขอดูเลือดแป๊บหนึ่งได้ไหม อ๋อมันอยู่นู่นว่ะ
เดี๋ยวล่างอะ แล้วนะ
ระวัง ระวัง
เออทางโน้น
เราซอยกลางเลยดีกว่า
ระวัง
ข้างบน
ถ้าวิ่งโบราคามันแพงขึ้นป่าวะ ถ้าแบบนี้ อ๋องูเหลือม1,000
The Legion straight up erase the
นอน
We
Hellborn Tower, yo.
are one.
มันยังไม่ตามมา
ร้องมากดดัดกดดัดกดดัด
ไหน
เฮ้ย
ระวัง
ดีไปไปมึง เอ้ย
มันไล่ละ
นี่แม่งรอไพโลแป๊บนึง
สวย
แน่นอนสวยอยู่แล้ว
You best be painting the crown on it.
กูตาเข เนี่ยเหี้ยดันไม่โดน
I only work you. This is my turf, you toy.
แม่พี่สวยปะ
This is my turf, you toy.
สวย แข็งด้วยสวยด้วย
เออทั้งแข็งทั้งสวยบอกเลย
A Hellborn beverage has been slapped.
เออ เหี้ยอะไร อะไรแข่งวะ
จบ GG
A Hellborn beverage has been
สองคนพอ เรา
โอเคทุกคนเกมนี้อาร์มเกมไวอันนี้แล้วกันก็
slapped.
มันเกิดแล้วมันหยุดไม่อยู่นะมานี้ไปแล้วฝากกดไลค์กด
เออ
Subscribe เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าถ้าไงก็ขออภัย เฮ้ยแซมจะเอาตัวไหนวะ
ที่แข่งกัน
โอ้โหตายไปแล้วบายครับผม